ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับพี่น้องครับ มีงัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงเป็นงัวราคาบ่แพงส่งฟรี200 กิโลเมตรไกลก็200 กิโลเมตรก็ส่งแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับผมขอขายแบบยกด้วยครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นงัว แม่ลูกกันทั้ง3ตัวครับพี่น้องครับ ลูกสาวใหญ่กระท้องแม่กระท้องเราก็ลูกไส้แน่นๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกันด้วยครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวแม่แล้วครับแม่รักนี่ครับ ลูกตัวที่3ในท้องนะครับที่ว่าท้อง4 เดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวลูกไส้ อายุ7 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ตัวลูกสาวใหญ่นี่ท้อง5 เดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ ก็บ่สูงหลายลูกสาวบ่สูงหลายสูง125เนี่ยนะครับพี่น้องครับก็เป็นไทยอีสานบ้านเฮาก็ดีประมาณนี้ครับไทยพื้นบ้านครับพี่น้องครับ สำหรับหม่องขายด้วยครับ งัว3ตัวหาหัวใจครับเอาไป 35,000 บาทได้ครับพี่น้องครับส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับซื้อ3ตัวได้งัว5ตัวครับพี่น้องครับ เราเป็นงัวเลี้ยงไงทนแดดทนโลกทนฝนครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมครับ ก็นี่ซื้อ ขอแนะนำดีๆจากทางช่องครับปรึกษากันภายในครอบครัวครับพี่น้องครับพ่อแม่ลูกเมียเห็นดีนำกันก็จ้องไว้ซื้อครับคุ้มค่าการลงทุนแน่นอนกฎกติกาทางข้อกะเช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับเพราะว่าเห็นใจทั้งช่องเฮานำครับช่องเฮาเป็นงัว จัดโปรในช่วงเดือนปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์ครับพี่น้องครับขายถึกๆขายให้ชิดฮอดชิดถึงกันไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่านใดซื้อไปเลี้ยงก็ไปรอกินน้องไหนเลยครับพี่น้องครับ น้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับการพัฒนาจาก ไทยแน่ๆมาเป็นไทยกลางไทยบามันครับพี่น้องครับก็ถือว่าเรามาได้ไกลอยู่ครับพี่น้องครับเนื้อแน่นๆนี่ครับ ผู้ใดซื้อไปแล้วเอาไปเมี่ยงสงกรานต์ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่น ตัวแม่ก็ มีลูกตัวลูกสาวใหญ่ก็มีลูกสามในท้องนะตัวนี้ครับส่วนแม่สาวลูกแรกครับพี่น้องครับนั่นนี่ลูกสาวใหญ่แล้วครับ ลูกสาวก็ห่างดีก็แม่อยู่ครับก็พัฒนามาหลายอยู่ครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบเป็นไดครับถ้าโทรมา บ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับราคานี้ครับ แม่ลูกเมียลูกผู้งัวคอกเดียวกัน แม่ท้องลูกสาวท้อง ลูกผู้ตัวบูบูใหญ่ๆเนื้อแน่นๆในราคาแค่ 35,000 บาทซื้อ3ได้5ครับพี่น้องครับ บริการจัดส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าท่านบ่เข้าใจ โคมใดสับสนราคาใด ให้โทรมาหาผมโดยตรงได้เลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ที่หนึ่งครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับไทยคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับสโลแกนของทางช่องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ